โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไอเด็กดนนะครับก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้ซึ่งแบบอันนี้แบบเริ่มจากศูนย์เลยนะทุกคนก็คือแบบคนยังน้อยอยู่สำหรับใครที่ตามผมมานะครับผมอ่ะเอาเงินไปก่อนเลย ห้าหมื่นนะครับอันนี้คือยังไม่ได้สุ่มโรงเรียนนะแล้วก็กาชานะครับผมห้าสิบลูกนะเป็นกาชา วี หนึ่ง นะครับแล้วก็กาชาโปรโมทอีกหนึ่งร้อยลูกอาวุธไม้เบสนี่นะครับผมไม้เบสกับปากฉลามนะครับทุกคนซึ่งไอเนี้ยคือเราเลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับผมห้าชิ้นเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นเนี่ยคือถ้าใครตามผมมาเนี่ยเลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับว่าจะเอาชิ้นไหนโอเคนะครับคนดูเดี๋ยวเราไปสุ่มโรงเรียนกันเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวผมสุ่มเลยนะครับผมอ่ะมีรถแจกสองคันนะครับแล้วก็เออมีของอื่นๆอีกนะมี เอ อี ดี ห้าร้อยนะครับผมแล้วก็เกาะอีกห้าร้อยนะครับทุกคนยาพันแผลเนี่ยแปดร้อยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธพวกนี้กันเลยนะครับผมอาวุธเนี่ยก็มันจะแบบอันเนี้ยจะเป็นไม้มั้งนี่น่าจะนะครับผม ผมว่าเลือกอันเนี้ยดีสุดละเนี่ยไอเนี่ยไอไม้เนี่ยนะครับผมตรงนี้อ่านว่าอาชิงกึนะครับนี่เดี๋ยวเรารีวิวที่ร้านเลยอันนี้เป็นหอกโพไซดอนหรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆเรียกว่าตีศูนย์ นะครับนี่ นี่ฟันจ้วงแทงกระบี่กระบองคิดจ้วงนะครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมีค้อนนะครับผมแบ็คพิงอันเนี้ยผมไม่แนะนำให้เลือกนะไอ้ค้อนเนี่ยมันไม่น่าจะดีนะครับมันมันตีท่าค้อนเลยเด้อเนี่ยมันตีอย่างเงี้ยเนี่ยผมไม่แนะนำให้เลือกนะครับซึ่งวันนี้ผมมาทำคลิปเนี่ยเด็กนักเรียนอาจจะไปโรงเรียนนะเพราะว่าผมมาทำตอนสิบโมงเช้านะครับทุกคนเดี๋ยวน่าจะได้เล่นกันคืนนี้แหละน่าจะได้ stream ผมขอเลยนะครับเลื้อนถ้าเลื้อนผมก็จะไม่ stream แล้วนะครับผมเบื่อหน่ายแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่า นี่ มันน่าจะเปิดได้ทีละหลายหลายลูกก็มีนะครับคนดู เนี่ยเราเปิดแบบเปิดทีละหลายครั้งนี่ไง เปิด max เลยสี่สิบเก้าลูกนะครับเดี๋ยวเปิดแม่งทีเดียวหมดอ่ะ <laughs> เบ้งเดียวหมดนี่เป็นงี้เลยเป็นงั้นไปอุ้ยได้อุ้ยได้แฟชั่นมาด้วยนะนี่ เฮ้ยตึงมือว่ะเออได้แบตเตอเลี่ยนมาด้วยนะครับผมเออเอาไปโกนหัวนะครับผม เดี๋ยวเราลองใส่แฟชั่นที่เราได้ โหยเฮียอย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮีย ด้วย นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปบุกเรียนอื่นเลยเซิร์ฟนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟ toxic นะอันนี้พูดก่อนถอดปีกก่อนเริ่มรำคาญแล้วแต่ปีกสวยจริงนะครับสุ่มได้ไงดวงดี อันนี้น่าจะเป็นประชาชื่นโหระบบมีอะไรเนี่ยมีสีเหลืองๆใน map เนี่ยเดี๋ยวผมลองไปดูดินิดนึงนิดนึง เผื่อแบบมีอะไรอย่างนี้โอ้แสงมันแยงตาเดี๋ยวอ๋อนี่ไงขโมยพวกของอะไรอย่างนี้เหรอ ขโมยตามสถาบัน ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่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 
ไงเพื่อน
มานี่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 
ไปไหนไปไหนอ่ะ
ถือไม้ถือไม้ถือไม้ เหี้ยมาแล้วโอ้โหแม่งมีไม้กอล์ฟด้วย
พี่เราจะไหวไหมเนี่ยพี่
ไหวไหมล่ะน้องกูตีหัวไปไปหนึ่งทีแล้ว
ตายพี่ตายหนึ่งพี่
ตายสองน้องตายสองตายสองตัวโบคิว
สวยพี่สวยสวย
<laughs> เองยังเด็กไว้น้อง
ไอ้ยกระจอกจังว่า
โอ้ยกูหนีมาต้องไกลลุงงี้กูลงเอาแม่งคนเดียวสองหนึ่งก็ไม่ถือว่าลุมกูยังได้เลยนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เราเราน้องน้องแป๊บนึงแป๊บนึงพี่มีแบตเตอรี่อยู่กูโกนหัวให้
โอ้ ได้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 มันมีปะแป้งด้วยอ่ะเดี๋ยวมึงจะไปปะแป้งหล่อๆหน่อยเว้ย
มันไม่หล่อดิเอานี่ดีกว่าโกนหัวดีกว่านี่
ได้
โกนอย่างอื่นได้ดีกว่ามั้ง โกนหนวดโกนหนวด <laughs> หัวโล้นเลยเหี้ย
อ๋อโอเคพี่โอเคพี่
ไอ้เนี่ยมึงโกนไอ้นี่ยังไอ้ผู้ชายอ่ะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โกนให้น้อง นี่ไง มึงห้าวเลยฮะไอ้เวน
หวานนะ
โอ้เหลือแต่แฟชั่นอ่ะ <laughs> เคเคน้ำคนดู เคน้ำคนดูเดี๋ยวเราไปดูโต๊ะขาวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปบุกมันอีกรอบนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูโต๊ะขาวมันก่อนนี่โต๊ะขาวอยู่ด้านในนะครับนี่ของกนกนะครับ นี่บัตรชั้นปีนะครับผมนี่ ผมไม่เป็นผมผมไม่ขึ้นหรอกนะครับมาเล่นอย่างเดียวพอ เกาะนะครับผมใช้เงินห้าร้อย แล้วก็ของต่างๆเนี่ย นี่นะครับผมมีดอะไรนะครับ ใช้แร่นะครับผมสามสี่ร้อยเลยใช้หนังทรงหนังสือนะครับ โอ้เป็นผมผมเล่นเนี่ยของแจกเนี่ยชิลสุดละบ้านสวนโคตรชิล อันนี้เสื้อสถาบันอันนี้ต้องคราฟนะเท่ ไม่มีหนังสืออีกกูอ๋อนี่ไงอาวุธบวกนี่ไง อันเนี้ยก็แบบถ้าใครแบบว่างๆก็มาตีอาวุธบวกก็ได้ฟาร์มรอบหนึ่งมันน่าจะได้แบบบึ้มบัมซัมเบ้อยู่อะ ฟาร์มรอบหนึ่งน่าจะได้ของเยอะนะครับ เนี่ยอาวุธบวกเขียวเนี่ย เชื่อกูของมีตีอาวุธบวกไหมเนี่ย ไม่มีว่ะ เขียนไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนะครับไม่ไม่ตีก็ได้นะครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้มันชิงอะไรอ่ะ มันมีกิจกรรมพอดีอ่ะฮัลโหลน้องไอ้ข้างบนกิจกรรมอะไรอ่ะชิงอะไรชิงธงเหรอ
airdrop พี่ airdrop ไปป่ะพี่
ยังไงมันถ่ายรูปลงอ่ะเดี๋ยวไปดิไปยังไงอ่ะมันไปยังไงอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ airdrop เป็นรูปอ่าร่มสีแดงอะพี่ตรงสนามบินล่างอะ
แต่ไปแต่เราแว้นไปน้องมีไม่กี่คนหรอก
อ่า ได้ได้ได้
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราแว้นไปนะครับคนดูเราไปเล่น airdrop โชว์คนดูสักหนึ่งรอบแล้วกัน
มีรถแรงๆไหมพี่
เนี่ยคันเนี้ยแรงสุด
รถรถรถไม่แรงรถไม่แรงผมไม่นั่งนะพี่
มึงก็ต้องนั่งน้องเพราะมีคันเดียว
โอเคพี่
<laughs> เดี๋ยวกูไปแต่งให้คันเนี้ย
ได้ได้
นี่ยกล้อเนี่ย โอเคนะครับคนดูก้อนเนี่ยเดี๋ยวแฟชั่นก็ได้นะครับผมจากเออ stream หมดเลยนะครับผมอันเนี้ยโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือแฟชั่นมาจากสตรีมเมอร์นะครับผม
โห เอ็กทูนะนี่
นี่เดี๋ยวแบบ อีกเก้าวิเดี๋ยวขอใส่นี่ก่อน
ได้ได้
มือก่อน เฮียถุงมือเอ้าถุงมือมันไม่ใส่ให้วะอีกข้างนึงอะ
ต้องกดย้ำๆกดย้ำ
ถุงมือหาย เอาแม่งเลยแล้วกัน
ๆมา
โอเคนะคนดูเดี๋ยวผมน่าจะได้ airdrop นะเพราะว่าผมเก่ง แต่ปีกอะน่ารำคาญจริง <laughs> ไม่น่าสุ่มได้ปีกน่าจะได้สุ่มอย่างอื่นวะ เนี่ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย <laughs> กูตาย ไอ้เหี้ย
ว่าฮัลโหลพี่เดี๋ยวผมผมกำลังชูพี่
ได้ โอเคครับน้อง
ใจเย็นใจเย็นฮะ
ไอ้เหี้ยมองมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โดนบูทเรียบร้อยน้องชายกู ไอ้เหี้ยรอต้องนานนี่ยังไม่ได้เล่นเลยมองไม่เห็นนี่โอ้ยน้องชายกูตาย อุ้ย อุ้ยมันเอาจริงด้วยนี่ มันเอาจริงด้วยนี่ มันเอาจริงด้วยนี่กูจิ้มเด้อ มาดิมองไม่เห็นอะ อุ้ยอุ้ย มาดิ มาดิ กูปาดกูวิ่งหนีเลยกูรีบไปถอดปีกก่อนเลย กูรีบไปถอดปีกก่อนเลย มองไม่เห็นจริงอะไรจริงนะครับน้องแล้วน้องชายกูโดนลุม น้องชายกูโดนลุมเซิง นี่ไงตีแม่งออกวงเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไม้แจกนะนี่น้องชาย เฮ้ยมันก็มีไอ้เหี้ยเขาแจก อุ้ยน้องชายกูตายอีกแล้ว แตกหนึ่ง แอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้โอ้เสีย airdrop เลย โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวก็มาเล่นแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะมา stream นะครับผมเดี๋ยวไปซ้อมดนตรีอะไรเสร็จก่อนนะครับคนดูไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ